สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนวิธีการแก้กางเกงยีนนะคะ กางเกงที่ว่ามีรอยแผลใหญ่ๆนะคะ ถ้าเป็นรอยเล็กๆเนี่ยเราสามารถจะปะได้เลย ถ้าเป็นรอยเล็กๆอย่างเงี้ยเราสามารถจะปะได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแผลใหญ่ถ้าเราปะ มันจะทำให้แข็งค่ะทำให้ผ้าแข็ง เนี่ยค่ะ กางเกงตัวนี้รอยใหญ่มากค่ะ รอยตั้งแต่หน้าขา หน้าขาจนถึงปลายขาเลยค่ะ วิธีทำของเราคือเราเลาะผ้าออก แล้วเราก็มาจัดแต่งผ้านะคะ เนี่ย นี่ตัวนี้ทำข้างนี้คือทำเสร็จแล้ว เนี่ยเป็นแผลทั้งแผลเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีแปะจะทำให้กางเกงแข็ง ลูกค้าคือลูกค้าชอบกางเกงตัวนี้มาก เราก็เลยทำให้เขา เนี่ยค่ะ เนี่ยเราออกแบบอย่างนี้ และอีกด้านที่ฉันได้ออกแบบไว้คือแบบนี้ ค่ะกางเกงยีนอีกด้านหนึ่งอันนี้เขียนลายได้ตามแบบ มันเป็นกระดาษมันก็เลยเขียนได้กว้าง แต่ถ้าเป็นกางเกงมันก็จะมีกรอบของมันก็เขียนได้ ไม่มาก เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการวางผ้าไว้ดิฉันวาง ตัวอย่างไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาทำมันใช้เวลานาน ก็เลย เรียง ทำมาไว้ตัวอย่างไว้แล้ว วิธีทำขั้นแรกคือ เราเอากระดาษหนังสือพิมพ์มา เรามีกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษ กระดาษที่ว่าเราไว้เขียนสร้าง pattern ก็ได้ เราก็สร้าง pattern ขึ้นมานะคะ สร้าง pattern แบบนี้ เราก็สร้าง pattern ขึ้นมาแล้วเราก็กลิ้ง โดยมีกระดาษคาร์บอนค่ะ กระดาษสีเป็นกระดาษคาร์บอนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กลิ้งให้ทำเป็นสันทบแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ <laughs> ไปหามาเศษมาค่ะ เราก็วาดรูปตามกางเกง เราวาดรูปตามแผลที่กางเกงแล้วเนี่ย ตามแผลในกางเกงเลย เราก็เป็นได้รูปอย่างนี้ แต่ว่ากางเกงมันจะมีกรอบของมัน ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราวาดรูปตามแผล ที่มีแผลอยู่ทั้งหมดเนี่ยของผ้าเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ พอเราวาดเสร็จปุ๊บเราก็ใช้กระดาษกลิ้ง วันนี้ดิฉันไม่ได้เอาลูกกลิ้งมานะคะ ก็เลยใช้ปากกาแทน ปากกาก็ขีดไปตามลายที่เราเขียน ที่เราเขียนไว้ เขียนไว้ เนี่ย ดิฉันใช้ปากกา เนี่ยค่ะ พอเรากลิ้งเสร็จเราก็มาตัดกระดาษดิฉันมีตัวอย่างมาแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นการง่าย เนี่ยตัดกระดาษกลิ้งเสร็จก็เรามาตัดกระดาษอย่างนี้ค่ะ ตัดกระดาษได้เนี่ยตามรูป การ์ตูนที่เราเขียนไว้ จริงๆดิฉันเอารูปลูกค้ามาทำแต่เราเราก็จะใช้สัญลักษณ์โดยให้ปาก จมูกเหมือนลูกค้าแล้วก็หน้าผาก จะมีรอย จะมี จรอยู่ข้างหน้านี่ค่ะ เหมือนลูกค้าจะทำเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยค่ะ เราวาดเสร็จแล้วเราก็มาเอาผ้ามาตัด ตัดตามตามแบบเนี่ยค่ะตามแบบแพทเทิร์นเนี่ยแยกผม แยกผมแยกหน้าแล้วก็แยกเสื้อแยกกางเกงออกมาตามนี้ค่ะ บางคนจะตัดกระดาษออกก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้เราก็เก็บไว้อย่างนี้เราก็ mark ไว้ แล้วข้างหลังอ่ะสมควรจะมี ที่เรากลิ้งไว้สมควรจะมีรอย ด้วยเพื่อเราเพื่อเราจะรู้ว่าตรงไหนตรงไหนเป็นเป็นจุดที่ว่าเราต้องใส่ผ้าเข้าไป เนี่ยค่ะมันจะมีข้างหลังที่เรากลิ้งไว้แล้วด้วย ค่ะ ทีนี้เราก็มาตัดผ้าปิด ตัดตามนี้ค่ะตัดตามผ้าเนี่ยปิดตามเนี่ย เราก็ตัดตามนี้แล้วก็มาติดตามที่เรามาร์กไว้ในตัวผ้าเนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ตัวผ้าเราก็จะเนาไว้ เนี่ยค่ะตัวนี้เป็นเศษผ้า เศษผ้ามันจะมีรอยต่อก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องแซกผ้าปิดอยู่แล้ว เนี่ยค่ะจะมีรอยต่อยังไม่เรียบร้อยอย่างนี้แต่ถ้าเป็นมือเป็นหน้า เราจะต้องให้ใหญ่กว่ามือนะคะ อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราให้มันเล็ก เท่ามือเวลาเราซิกแซกมามันจะขาดเพราะว่ามันเป็นเล็กมันเล็ก เนี่ยตัวเท้าตัวนี้จะเล็กเราต้อง ทำให้ใหญ่กว่าแล้วเราซิกแซกเสร็จแล้วเราค่อยตัดออกค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาใช้จักรเราก็เอาจักรตรงไหนที่มันเป็นจักรซิกแซก เนี่ยค่ะมันจะมีเบอร์บอกว่าซิกแซกเบอร์ไหนเนี่ยดิฉันใช้เบอร์สามซิกแซก นะคะและความถี่ความถี่ของด้ายเราก็จะใช้เบอร์สอง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งค่ะดิฉันจะใช้เบอร์หนึ่ง และความกว้างของด้ายแล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าเราซิกแซก ซิกแซกช่วงไหนที่ว่าเราต้องการไม่ให้มันแตกเนี่ย ผ้าที่มันแตกเราก็ต้องใช้ซิกแซกหนาดิฉันจะใช้เบอร์ห้าเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นรอยเล็กๆอย่างผมอย่างเงี้ยดิฉันจะใช้เบอร์เล็กใช้เบอร์สอง เนี่ยเป็นเส้นผมดิฉันก็จะใช้เบอร์สอง เนี่ยค่ะใช้เบอร์สองเนี่ย อันนี้เบอร์ห้าความหนา ในการซิกแซกแล้วก็ใช้เบอร์สอง ค่ะ ทีนี้ดิฉันจะจะมาซิกแซก นะคะ เนี่ย พอเราตัดกระดาษปุ๊บเราก็จะได้ pattern เราก็จะได้แพทเทิร์นเป็นตัวตุ๊กตา เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดตามนี้ ตัดตามส่วนผมอะไรที่เราอยากได้นี่ เราก็อย่างนี้ แล้วสีแล้วแต่เราชอบนะคะ ตอนนี้ดิฉันมีเศษผ้าคือเศษผ้าสีดำ สีดำทำผม แล้วหน้าก็ใช้สีออกจะเป็นสีชมพูนิดนึง ตัวเสื้อก็เป็นเศษผ้านี่ก็เป็นผ้ายีน เป็นผ้ายีนนะคะ เนี่ย เนี่ยผ้ายีน ใช้เศษผ้ายีนตลบ เนี่ยค่ะ คือทั้งหมดอะดิฉันมีตัวอย่างดูแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาใช้เวลาทำนานมากค่ะ ก็เลยมีตัวอย่างดูก็จะอธิบายให้ฟัง พอเราซิกแซกซิกแซกตามที่เราต้องการนะคะ เนี่ย อย่างผมเนี่ย เราสามารถที่ซิกแซกเลย เราเขียนลายเลยขึ้นมา เพื่องานจะได้มีไม่กระด้างนะคะ งานจะได้มีความพลิ้วไหว เนี่ยค่ะ แล้วผ้าพวกนี้จะปิดรอยแผลหมดเลย เพราะมันมีแผลอยู่ข้างใน เนี่ย เพราะถ้าเราไม่ปิดมันก็จะขาดอีกครั้ง เนี่ยค่ะ ดิฉันใช้รองเท้าสีแดงเพื่อจะมาตัดสีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ให้มันเด่นขึ้นมานิดนึง เนี่ย การทำแบบนี้คือทำให้กางเกงที่เราซ่อนจะไม่แข็ง ถ้าใช้วิธีการปะเนี่ยกางเกงจะแข็งมากค่ะ แล้วอย่างตาเนี่ยเราใช้วิธีการปักนะคะ เพราะว่าที่ซิกแซกแหละมันจะมีรายละเอียด มันจะมีมุมมีอะไรที่ยุ่งยากมาก ก็ใช้วิธีการปักทั้งปากตาคิ้ว ค่ะ เนี่ย แล้วอย่างรอยเนี้ย ผ้าเนี่ยต้องระวังนะคะ เวลาปักอะ เวลาปักเราต้องให้เนียน เพราะว่าผ้าตรงนี้ถ้าเย่น ถ้าย่น ถ้ามันย่นจะทำให้หน้าเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ เนี่ย ลองทำดูนะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บข้างใน เย็บข้างใน เนี่ยเย็บข้างใน อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ว่าใช้ความละเอียด มันใช้ต้องรอผ้าส่วนที่เหลืออีก ข้างบนนี้ค่ะ ค่ะ หลักๆก็มีแค่นี้นะคะ ก็จะมีแบบอย่างนี้ค่ะ ลองดูนะคะ เนี่ยแบบที่เรายังต่ำเราต้องเขียนแบบขึ้นมาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เขียนแบบเนี่ยมันจะคิดไม่ออก มันก็จะไปอีรุงตุงนางมั่วไปหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเราเขียนแบบเนี่ยเราก็สามารถที่ว่าจะทำตามแบบออกมาได้ เนี่ยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ